มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะยายแจ้ง มาออกกำลังกาย มาถ่ายวิวสวยๆให้เบิ่งนำ แล่นเมื่อยกระจอดถ่ายรูปเนาะค่ะ ป่าหญ้าค่ะพี่น้อง ดอกหญ้ากำลังงาม เขากำลังแซมขึ้นมาในป่าเขา หมองนี้บ่หลายปานใดแต่ว่า มีดอกเหล้าบานเฮานะคะพี่น้อง นี่ เห็นมือบ่ค่ะ นี่ เสียงเซายายแจง ยายแจงว่าออกกำลังกายค่ะ ช่วงทุ่ม2 ทุ่มซุ่มทุ่มสิ2 ทุ่มสิละค่ะ ออกมาแลนมาย่าง อะไรงามกะจิไทยให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เขางามเขาผสมกับปลาเขาค่ะ ปลาข้าว ดอกเขากำลังสวย ดอกบานมื้อนี้ก็ไปยุบมื้ออื่น เป็นตูมมื้อนี้ก็ไปบานมื้ออื่น เป็นสัจธรรมเนาะค่ะคือคนเฮานี่ละ เฒ่ามาตะกี้แลนชั่วโมงหนึ่งบ่ได้ซีเรียสค่ะ นี่ค่ะดอกเขากำลังสิบานดอกนี่สิบานมื้ออื่นเด้อค่ะนี่ นี่เดี๋ยวยายแจ้งให้เบิ่งเขาแตกไปแล้ว นี่ค่ะ ดอกนี่มื้ออื่นนี่ก็สี ยุบมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่แหละค่ะประมาณนี้ ซุ่มตุ่มของเขานี่ซุ่มบ่ทันได้แตกนี่ก็สิไปบานมือฮื้อมือตึงไปพุ่นค่ะ แต่ว่าแตกแบบนี้มืออื่นนี่แตกบานแล้วค่ะนี่ นี่ หลายป้านี่ก็หลายค่ะแต่ว่าเขาทันได้บานเต็มที่เทียกำลังงาม ยายแจ้งอีไทยให้เบิ่งนำ มาแลน เมื่อยพร้อมเนาะค่ะ ได้เศร้าเมียไปนำ แลนเราเมียกระทายความสวยความงามให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะ เที่ยวทั่วไปก็ยายแจ้งก็เที่ยวได้เท่านี้ละค่ะไปไกลบ่ได้เนาะ ขับรถกระเทาแล้วคำมากก็ยากแล้วช่วงนี้โควิดน้ำค่ะเพิ่นบ่ให้ไกล เพิ่นบ่ให้ข้ามถิ่นปานใด ป่าหญ้าเด้เนี่ยค่ะผสมกับป่าเขา ดอกที่มันสั้นขึ้นมานี่สิเป็นป่าสิเป็นดอกหญ้า นี่ค่ะ บ่สามารถสิตัดได้เพราะมันผสมกันเนาะ เขาเจ้าก็สิทาให้เขาแก่ซะเกินนี่ค่ะพี่น้องเขากำลังม่าน นี่ต้นเขา ต้นเขากำลังม่านค่ะ นี่เขาที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดขนมนะคะพี่น้องเขา ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดขนม บ้านเฮาเอิ้นเขาซาลี่เขาฮาเล่ จักเพิ่นเอิ้นจั่งใดดอกว่าถือก็ได้ นี่ค่ะ สวย ยายแจงอยากให้เบิ่งนำบรรยากาศ สวยๆนิ่มๆยามมื้อแลงเนาะค่ะ มองแลนค่ะนี่ถนนมองแลนถนนเส้นนี้สิเป็นจักรยานกับถนนคนแลนค่ะปานถนนใหญ่บ้านเฮาเบิ่งแหน่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งแหน่ งบประมาณเขาเจ้าคือแน่นอนโพดเนาะ บ้านเขาเจ้านะคะ เพิ่นจักรยานพู้น ยายแจ้งจอดรถไว้ทางเข้า เพิ่นบ่ให้เอารถเข้ามาค่ะ แต่บางคันก็ผิดกฎอยู่ดอกว่า บางคันก็แอบเอาเข้ามา เพราะว่ามันทางใหญ่เนาะ นะคะ สวย สวย มันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติสุดๆ ค่ะ บ่ได้ไปไกลหมู่บ้านค่ะ แล่นอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่าอยู่นอกหมู่บ้านเนาะ อยู่นอก บ่ไปสนามฟุตบอลอันนั้น สนามวัยรุ่นเขา ผู้เฒ่าก็มาแล่นอยู่แถวจั่งซี้ล่ะ ได้ถ่ายรูปนำ ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ยายแจ้งแหน่เด้อจ้า เพราะยายแจ้งจักสิไปถ่ายหยังให้เบิ่ง อยากเบิ่งหยังก็บอกมา ถ้ายายแจ้งพ้อในสิ่งที่พี่น้องหรือว่าหมู่พวกที่อยู่ในนี่อยากเบิ่ง ยายแจ้งสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ ยายแจ้งอยู่เยอรมันค่ะพี่น้อง บอกก่อน บาเทื่อว่าสิรู้ได้จั่งใดว่าเจ้าอยู่ไส ว่าสิว่าเนาะค่ะ ถ่ายให้เบิ่งนำ อาซั้นยายแจ้งไปก่อน รักษาสุขภาพสุผู้สุคนค่ะ ยายแจ้งแล่นต่อก่อนเด้อ เหี่ยเริ่มออกแล้ว ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ